คุณหญิงครับแล้วทาง ทางด้าน เนปาลหรือผู้ที่ดูแลสถานที่นี้
ค่ะ
เคยบอกไหมครับว่าทำไม คุณหญิงกับประเทศไทยถึงได้รับเกียรติอันสูงขนาดนี้ฮะเขาเคยได้ได้ได้พูดกับคุณหญิงไหมฮะว่าทำไมฮะ
เขาเขาก็ เขาก็เคย
นี่คือคำถามของผมว่าทำไม อย่าลืมนะครับว่า สองพัน กว่าปี
ใช่เพิ่งครั้งที่สาม
นี่คือครั้งที่สามในประวัติศาสตร์ สองพัน กว่าปีนะฮะ
ใช่ ใช่
แล้วทำไมประเทศไทยเขาได้บอกคุณหญิงไหม
เขาเขาเขาพูดตอนแถลงข่าว
ครับ
ตอนแถลงข่าวตอนลงนามกันน่ะ
ครับ
เขาก็บอกว่าที่อนุญาตให้ให้คนไทยเนี่ยเพราะว่า เราเนี่ยได้แสดงความมุ่งมั่นตั้งใจอย่างแท้จริง เราก็รู้สึกว่ามีความมุ่งมั่นตั้งใจมากในการทำเขาก็คิดว่า ก็น่าจะไว้วางใจ ว่าจะสามารถทำสิ่งที่ดีๆให้กับที่นี่จริงๆเขาได้ตอบอย่างนั้นฮะ
นั่นคือ คำตอบของเขา
ใช่ในตอนแถลงข่าวเขาพูดขึ้นมา
คือเขากลัวเขาเขากลัว กลัวที่กลัวประเทศอื่นหรือว่าหรือกลัวกลัวกลุ่มอื่นหรือใครก็แล้วแต่มาทำอะไรที่นี่แหละฮะคุณหญิงพอพอทราบไหมฮะ
เขาเขาก็ไม่อนุญาตคนอื่นนะเหมือนกับเขาก็หวงไว้เหมือนกันก็ยังงงๆเหมือนกันนะคะก็ก็ทราบจากทราบประวัติจากพระคุณเจ้าจากท่านเจ้าคุณราชว่าคนมาขอเยอะแต่เขาก็ไม่ให้ทำ
ทำไมทำไมถึงไม่อนุญาตคนอื่นนั่น
ก็แปลกๆอะค่ะ
ผมเชื่อว่าคนอื่นก็น่าจะต้องมีความมุ่งมั่นเหมือนกันเพราะชาวพุทธด้วยกันใช่ไหมฮะ
อืมแต่แต่เขาก็บอกว่าที่เขาให้คณะเราเนี่ยเพราะเห็นเหมือนกับมีความมุ่งมั่นและมีความตั้งใจจริง ก็เลยลองให้ทำดูซึ่ง
ฮะ
ในเฟสแรกก็ยากนะคะ
ครับ
การประสานงานติดต่อทุกอย่างยากทุกวัน
ใช้เวลาสามปีใช่ไหมฮะ
แต่ตอนนี้มาถึง
ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงวันนี้
จากนี้มาเกือบเกือบสามปีค่ะสองปีกว่าตอนนี้เกือบสามปี
คือที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณตอนนี้นะครับก่อนหน้านี้จะไม่ใช่อย่างนี้ตรงนี้จะไม่เป็นลานถูกต้องไหมครับคุณหญิง
ค่ะเป็นดิน
เป็นดินหมดเลยนะครับแล้วก็ที่รอบๆนี้ก็ไม่ใช่ใช่ไหมครับ
ค่ะเป็นดิน ค่ะใช่ค่ะ
แล้วตรงนี้ก็จะมีลานอันใหม่
ใช่ค่ะละลานทางเดินไม่มีเลยค่ะทั้งลานทั้งทางเดินไม่มี
ฮะ นี่นี่แค่เอ่อโครงการนี้แค่นี้ป่ะฮะหรือว่ามีอะไรอย่างอื่นฮะ
อันนี้แค่เฟสหนึ่งกับเฟสสองคือเฟสหนึ่งเราจะบูรณะเสาหินอโศกถ้าเสาหินอโศกถ้าดูในรูปเนี่ย
ครับ ครับ
ก่อนบูรณะเนี่ยจะกระดำกระด่างเหมือนเหมือนท่อนล่างเนี่ยนะคะจะเยอะทั้งทั้งทั้งองค์เลย
ครับ ครับ
เขาเรียกว่าเป็น stone cancer
ครับ
ก็เป็นศัพท์เรียกนะคะคือเหมือนมะเร็งของเนื้อหินแล้วก็
ฮะ ฮะ
ยูเนสโกก็ส่ง พวกเขาเรียกว่าผู้ พวกนักนัก นักโบราณคดีด้วยแล้วก็พวกผู้ที่รู้เทคนิคอ่ะ
ครับ ฮะ
มาซ่อมเป็นฝรั่งห้าคน มาซ่อมอันนี้ก็อยู่ในโครงการเรา
อ๋อครับ
แล้วก็มาทำลานเราก็มาสร้างลานสร้างทางเดิน
ครับ ทางเดิน
หาลานอย่างเงี้ยห้าลานใหญ่ๆแล้วก็ทางเดินเพื่อให้คนเนี่ยเข้ามากราบไหว้ในนี้เนี่ยได้
ครับ ทางเดิน
สะดวกขึ้นแต่ว่าในในเฟสแรกเนี่ย
ครับ
ถามว่าเราสบายใจเรารู้สึกว่าได้อย่างใจเราไหมไม่ได้อย่างใจนะ
เพราะอะไรฮะ
ถ้าจะดูเนี่ยดูอิฐหินตรงนี้นะคะสีด่างละเพียงแค่ปีเดียวที่สร้างเสร็จเนี่ย
ครับ เพราะว่า
ปีเดียวที่สร้างเสร็จเนี่ยด่างเพราะว่าตอนแรกเนี่ยเขาอนุญาตให้เราไม่อนุญาตให้เอาวัสดุจากภายนอก
ครับ
เขาให้เอาเอ่อที่เขาทำภายในประเทศซึ่งสิ่งที่เขาทำภายในประเทศเนี่ย
ครับ
เอ่อเขาเขาเผาแบบแบบชาวบ้านนะคะความร้อนไม่เท่ากันหนึ่งด่าง
อ๋อฮะ
สองน้ำซึม
อ๋อครับครับ
แล้วก็ไม่ได้อนุญาตให้ใช้ซีเมนต์นะคะอันนี้อันนี้ไม่ใช่ซีเมนต์นะ
ครับ นี่คืออ๋อนี่ไม่ซีเมนต์นะฮะ
ใช่ค่ะไม่เขาไม่ให้ใช้ซีเมนต์
อ๋อไม่มีกฎข้อบังคับด้วย
ใช่ใช่ไม่ให้ซีเมนต์ไม่ให้มีการตอกอะไรลงไปนะคะตอกฐานรากไม่ได้
อ๋อคือเป็นการบูรณะที่พยายามที่จะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับ
ใช่ไม่ยุ่งเกี่ยว
กับสถานที่
สามารถลอกออกมาได้เลยสามารถลอกมาได้เลยไม่ไม่ทำให้โบราณสถานต่างๆที่อยู่ใต้ดินตรงนี้เสียหาย
อ๋อ ครับ ครับ
นะคะทุกอย่างเนี่ยเพราะฉะนั้นจะทำยากเย็นหน่อยนึง
เฟสหนึ่งเฟสสอง
ฉะนั้นเฟสหนึ่งเนี่ยก็จะกระเบื้องไม่สวยแต่ตอนนี้ทำได้ปีเดียวก็ด่างหมดละแล้วก็น้ำก็ซึม
และอันนี้ เราทำไงฮะนี่
ตอนนี้ก็ให้เขาเห็นละว่าเนี่ยที่เราพยายามขอเขาว่าจะขอวัสดุต่างประเทศเนี่ยเราไม่ได้แพงกว่าด้วยต้องขนส่งมาจากบ้านเราแต่เราคิดว่ามันจะคงทนมากกว่าวันนี้เขาเห็นละเฟสสามเนี่ยที่ทำถนนทางเข้าเขาอนุญาตให้เอากระเบื้อง
ครับ ครับ ครับ
kenzai นำเข้าจากบ้านเรา
อ๋อเรามาเปลี่ยนนี่ป่ะหรือว่าไง
ตรงนี้จะเปลี่ยนต่อไป
อ๋อเปลี่ยนอ๋อนั่นคือเฟสสาม
จะเปลี่ยนจะเปลี่ยนด้วย เฟสสามทำทางเดินทำถนนถนน
ทางเดินแล้วก็เอามามาซ่อมตรงนี้พร้อมๆกันด้วย
จะมาซ่อมต่อไปต่อไปจะมาซ่อมอนาคตให้ให้ให้สักระยะหนึ่งกันเพราะว่ามันก็ต้องหมดช่วง
ครับ
high season เขา
ครับ
ค่ะตอนนี้กระเบื้อง kenzai นี่ก็วัสดุอุปกรณ์ที่เอามานี่ก็ยากนะคะ
ฮะ ครับ
ต้องขนจากประเทศไทยมาเนี่ย
ฮะ
นั่งเรือมาสี่สิบห้าวันถึงท่าเรือเกากาตา
โอ้โห
จากท่าเรือเกากาตาจะต้องใส่รถมาอีก หนึ่งพันสามร้อย กิโล หนึ่งพันสามร้อย กิโลของอินเดียเนปาลนี่ประมาณสักเจ็ดวัน
นี่ถ้าไม่ใช่แรงศรัทธานี่คงคงทำไม่ได้นะ
ลำบากเหลือเกิน
คุณหญิงนะผมคงทำไม่ได้นะครับ
ลำบากเหลือเกินค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นเฟสสามจะเกิดขึ้นแน่ๆในอนาคต
เฟสสามจะเสร็จแล้วค่ะ
อ๋อจะเสร็จแล้วนะ
เฟสสามคือถนนทางเข้าเนี่ย
ครับ
ทางเข้าเนี่ยจากไฟสันติภาพซึ่งเขาจะให้คนทุกคนเข้าทางนั้นเนี่ย
ครับ ครับ
จะเสร็จไปแล้วกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ส่วนที่สองก็คือทำลานประดิษฐานองค์พระพุทธเจ้าน้อย
อ่าครับ
ลานเนี่ยเราทำด้วยหินอ่อน
ครับ
ก็ ทางสุโขทัยหินอ่อนเนี่ยเขาก็ไปสั่งแกะมาจาก เมืองจีน
อ๋อครับ
จากจีนเลยแล้วก็จะชิปจากเมืองจีนเนี่ยมาที่ลุมพินีใช้เวลาสองเดือน
ครับ ครับ แต่ละอย่างเนี่ยคุณผู้ชมฟังแล้วมันไม่ไม่ง่ายเลยนะครับ
แล้วก็จะมาประกอบประกอบใช้เวลาอีกประมาณเดือนครึ่ง
ครับ
มาประกอบเป็นเป็นฐานดอกบัว
เพราะฉะนั้น เราจะเห็นคุณหญิงเดินทางบ่อย
ใช่ค่ะไม่ค่อยได้อยู่เมืองไทยก็
<laughs> จากนี้ นะครับ
ก็ก็อย่างนี้แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือจะทำอาคารเป็นอาคารอเนกประสงค์ที่จะมีห้องน้ำห้องน้ำนี่ยากมากเนี่ยไม่มีห้องน้ำจะทำห้องน้ำแล้วก็ห้องพยาบาล
ครับ ครับ
แล้วก็เป็น ห้องนิทรรศการด้วยนิทรรศการด้วยก็จะเป็นอาคารที่อยู่ด้านหน้าทางเข้าทั้งหมดนี่คือเฟสที่สามซึ่งก็กำลังจะ
ครับ ครับ
สองอย่างกำลังจะแล้วเสร็จเหลืออาคารกำลังจะดำเนินการ
ซึ่งเขาก็อนุญาต
อนุญาตแล้ว
ยูเนสโกมีปัญหาไหมครับ
ก
มีปัญหากับเขาไหมเพราะยูเนสโกบางเขาบางทีเวลาเขาขึ้นขึ้นเป็นมรดกโลกหรืออะไรเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะพยายามที่จะ
็ ในหลักในหลักการ ยูเนสโกไม่ค่อยมีปัญหาก็ก็เหมือนกับว่าถ้าถ้าเขาอนุญาตแล้วจบ
รักษาไม่ให้มันคงเดิม
แต่ว่า
อ๋อ ก่อนอนุญาตนะฮะ
มีปัญหาแต่ก่อนอนุญาตก็จะจะยากหน่อยแต่อนุญาตแล้วจบก็คือก่อนอนุญาตก็ต้องส่งแบบยูเนสโกใหญ่อยู่ฝรั่งเศส
ครับ
คนที่ดูแลที่นี่เนี่ยเป็น professor ชาวญี่ปุ่นต้องส่งแบบทั้งหมดเนี่ยไปที่เกียวโต
อ๋อ
ให้ทางนู้นพูฟก่อน
โอ้
นะ
ขั้นตอนนี้เหนื่อยมาก
ก็ยุ่งยากพอสมควรเนี่ยต้อง
แต่ตอนนี้ต้องบอกคุณหญิง
ต้อง ต้องแน่วแน่
อิ่มบุญ
บุญสบายใจยุ่งยุ่งยากเรื่องงานแต่สบายใจ
อิ่มบุญมากสบายใจมาก ฮะ คุณหญิงครับคำถามสุดท้ายแล้วครับ
ค่ะ
คุณหญิงตอนนี้ ทางสว่างทางบุญทางธรรมเนี่ยทางสว่างเราเห็นแล้วครับ แล้วเส้นทางทางการเมืองของคุณหญิงนะครับ <laughs> เส้นทางการเมือง คุณหญิงเหมือนพักไปเหมือนพักผ่อนฮอลิเดย์ไปห้าปีก็มามาทำตรงนี้ถูกต้องไหมครับ
ใช่ ได้ได้โชคดีได้มาทำที่นี่
ครับ หลังจากตรงนี้เสร็จแล้วเส้นทางทางการเมือง เราจะพอเห็นทางสว่างที่คุณหญิงจะกลับมา อยู่ในบทบาทไหนบ้างไหมครับ
อ่าก็
เพราะก็มีหลายหลายฝ่ายออกมาบอกเอ๊ะ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครบางละหรือจะเป็นสสหรืออะไรอย่างเงี้ย
เป็นนู่นเป็นนี่เป็นนี่มาเป็นนี่คือจริงๆแล้วเราก็เลือกที่จะพักตัวเองต่อไม่ใช่ขี้เกียจนะคะแต่เพียงแต่ว่าเรารู้ว่าการเมืองบ้านเราเนี่ยค่อนข้างโหด คือใส่ร้ายป้ายสีกันเป็นคุ้งเป็นแควขณะที่กำลังทำโครงการนี้อยู่เนี่ยก็ไม่อยากจะให้มาแปดเปื้อนกับเรื่องไม่ดีก็เลยไปประกาศเมื่อต้นปีเมื่อเมื่อก่อนพฤษภา
ครับ ครับ
ว่าเออแม่ปลดล็อกแล้วก็ยังจะไม่รับตำแหน่งอะไรนะจะขอทำอันนี้ให้ตอนนั้นก็ยังยังไม่เข้ารูปเข้ารอยมาก
ครับ ครับ
ยังเฟสสามยังเริ่มไม่ได้
ครับ
ตอนนี้เฟสสามเริ่มได้จนจนถนนจะเสร็จแล้วเนี่ยก็ดีขึ้นก็เลยประกาศช่วงนั้นว่ายังไม่ทำอะไรนะคะแต่จริงๆแล้วก็คงจะเรียนว่า
ครับผม
คนที่เรียกร้องจะได้ให้ให้กลับเข้าไปทำงานการเมืองเนี่ย
ครับ
ในส่วนตัวก็รู้สึกต้องกราบขอบพระคุณที่ว่าเขาก็ยังนึกถึงเราเนาะเราหายไปตั้งหลายปีแล้วถึงคิดว่าเราเป็นผู้ที่ทำงานได้รับใช้ได้เราก็ดีใจ
ครับ
แต่ว่า จะกลับเข้ามาไหมเนี่ยอย่างแรกก็ตอบคือคงคงกลับแน่นอนนะการเมืองแต่ว่า จะช่วงไหนยังไงเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอสละตะให้ชัดๆกันก่อนนะคะก็กลับมารับใช้แน่แต่ตอนนี้ก็อยากจะทำงานบุญให้ลุล่วง
ครับแต่กลับมาแน่นะครับคุณหญิงครับ
นะคะ ก็จะกลับมากลับมาค่ะก็คงได้กลับมาน่าจะได้กลับมานะคะ
ก่อนก่อนก่อนกลับคุณหญิงกระซิบผมหน่อยก็ดีเหมือนกันนะ
<laughs> ก็น่าจะได้กลับมาก็ถ้ามีโอกาสรับใช้บ้านเมือง แม้ไม่มีตำแหน่งก็จะก็ทำอะค่ะเพราะว่า
ครับ
มันก็เหมือนกับเราก็คนไทย
ครับ
ทำอะไรให้บ้านเมืองได้ก็ทำไม่ต้องมีตำแหน่งก็ได้แต่ว่า ถ้าจะทำเต็มตัวถามว่าก็ก็คงจะได้กลับอย่างที่เรียนนะว่า
ครับ
แต่ขอขอ ขอได้เรียนอีกทีหนึ่งว่าจะช่วงไหนนะคะ
นะครับนอกจากที่คุณหญิงมาบูรณะปฏิสังขรณ์นะครับสถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้าแล้วนะคุณหญิงยังจัดสร้างพระพุทธเจ้าน้อยอีกตรงนี้คือจะสร้างเพื่ออะไรฮะและความหมายมันคืออะไรครับ
การ คือโครงการนี้เราได้เปิดให้ทำบุญเพื่อที่จะจะได้หาเงินมาบูรณะเนี่ยนะคะคือเราเนี่ยเราจะไม่ได้ไปรบกวนหน่วยราชการใดหรือองค์กรอะไรใหญ่ๆที่เป็นเงินเยอะๆเลย
ครับ
ทุกบาททุกสตางค์เนี่ยเราอยากให้คนไทยมีส่วนร่วม จะคนละบาทสองบาทสิบบาทห้าบาทแล้วแต่นะคะเราก็จัดสร้างเป็นเป็นแผ่นทองแผ่นทองเนี่ย เพื่อให้คนทำบุญนะคะ ที่ขณะนี้ก็มีให้ทำบุญได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นกับ ไปรษณีย์ไทยทุกสาขานะคะก็
ครับ
เราเอาแผ่นทองเนี่ยจะมาจัดสร้างเป็นพระ นะคะเป็นองค์พระพุทธเจ้าน้อยทำด้วยสำริดความสูงสามเมตรห้าสิบห้า
ครับ
จะนำมาประดิษฐานที่นี่เพื่อให้เป็นสัญลักษณ์ของการบูรณะครั้งที่สาม
อ๋อครับ
นะคะแล้วก็จะเป็นองค์พระพุทธเจ้าน้อยที่อยู่เป็นพันปีเฉกเช่นเดียวกับเสาหินพระเจ้าอโศก
ขึ้น โศกครับ
นะคะใครมาก็จะเห็นพระพุทธเจ้าน้อยแล้วก็จะเห็นที่ฐาน
ครับ
ที่จะจารึกว่าเกิดจากพลังศรัทธาของพุทธศาสนิกชนชาวไทยถวายเป็นพุทธบูชาและถวายเป็นพระกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระนามของสองพระองค์ซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์และพระราชินีที่เราเคารพเทิดทูนยิ่งเนี่ยนะคะ และทรงพระคุณอันประเสริฐสำหรับชาวไทยเนี่ยจะถูกจารึกไว้ที่นี่เป็นพันปี ใครที่มาจากทั่วโลกก็จะมาเห็นพระนามพระองค์ท่านเป็นประกาศเป็นการประกาศพระเกียรติคุณของพระองค์ท่านไปทั่วโลกในฐานะเป็นเอกองค์อัครศาสนูปถัมภก
โอ้
อันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุด
ฟังแล้วตื้นตันใจมากนะครับคุณหญิงครับ นอกเหนือจาก การทำงานการเมืองให้กับประเทศชาติแล้วนะครับคุณหญิงยังสร้างบุญกุศลอันใหญ่ยิ่งมากๆสำหรับประเทศชาติสำหรับชาวพุทธทุกคนสำหรับชาวไทยนะครับ
ก็เป็นเพราะพลังศรัทธาชาวไทยจริงๆค่ะ
นะครับหวังว่าคงได้เห็นคุณหญิงกลับมาในวงการการเมืองเร็วๆนี้นะครับคุณหญิงนะครับ
ค่ะก็หวังว่าค่ะ
นะครับขอบคุณคุณหญิงมากครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ
เอาละพักสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับไปติดตาม Hot Issue ครับสวัสดีครับ